ทุกคนครับ ผมไปเจอรูปรูปหนึ่งมาครับผม เป็นสิ่งที่ผมนั้นเจอจากใน Twitter ของ Asimo นะผม หากใครที่ไม่รู้นะผมว่า Asimo คือใครครับผม ก็คือผู้สร้างของ Map Jailbreak นั่นเองนะ แล้วถามว่าผมไปเจอรูปนี้มาได้ไงครับผม ก็เขานั้นได้โพสต์สิ่งนี้มาครับผม มันอาจจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับการอัปเดตในครั้งต่อไปก็เป็นได้นะครับคือตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าไปยิงที่ Twitter ของ Asimo นะผม สามศูนย์แปดเก้า นะ หรือผู้สร้างเกมนั่นแหละครับ แล้วผมก็ไปเจอรูปนี้ครับผม Fun Spaceship Site Project เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับยานอวกาศนะ ซึ่งดูรูปทรงแล้วทาง Asimo เขาคิดยังไงนะผมก็ไม่แน่ใจผม หรือว่าอาจจะเป็นยานพาหนะใหม่ก็เป็นได้นะผม เป็นยานพาหนะที่แบบมันสามารถ hover ได้ผม มันก็จะไม่ได้บินเหมือนกับพวก เอฟ ยี่สิบสอง ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ แต่ว่ามีแค่นี้ใช่ไหมผม เพราะว่าเขานั้นเพิ่งทำการเริ่มโปรเจกต์นี้มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เองนะผม ก็เมื่อวานนั่นแหละครับ แล้วก็เขาได้มีทิ้งท้ายด้วยครับผมว่า Hi for next update แล้วก็มีท้ายคำว่า ไฟครับผม ซึ่งนะผมคำว่าไฟครับผม ทุกคนอาจจะงงกับผมว่ามันคืออะไรครับคำว่าไฟผมสันนิษฐานว่าทุกคนจำอีเวนต์หนึ่งใช่ไหมครับผม ก็คือ R0BLOX Jailbreak Five Day Vehicle นะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ Jailbreak กับรถ ห้า วันกับ ห้า คัน กิจกรรมนี้ผมจะเป็นกิจกรรมที่เรานั้นต้องรอลุ้นนะว่ารถในแต่ละวันที่เขานั้นได้เพิ่มเข้ามาทั้งหมดถึง ห้า คันนะผมว่ามันจะมีเข้ามาใหม่ หรือว่าบางคันอาจจะมีรีแวมป์ แต่ส่วนมากครับผม ผมก็ไม่แน่ใจนะผมว่าเขาจะเพิ่มหรือว่ารีแวมป์บางคันนะผม เพราะว่า Five Day Vehicle ครับ เกิดขึ้นมาแล้วถึงสองครั้งครับ เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบ ภาพแรกของการทำกิจกรรมนี้ก็คือภาพนี้นะ นี่ก็คือหน้าตาของยานพาหนะทั้งห้าคันในช่วงที่เขาเริ่มกิจกรรม Five Day Vehicle นะ ก็มีซูรัสราคา ยู เอฟ โอ ก็เป็นฟรีอัปเกรดก็คือ รี remodel ใหม่ Model สามก็ remodel ใหม่ Ferrari ก็มี remodel ใหม่ มันไม่ใช่ว่า remodel หรอก มันก็ก็แค่เพิ่มภายในของตัวรถนั่นแหละครับ แล้วก็มี Challenger ผมซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีรถที่ราคาแบบถูกมากนะ แล้วก็ครั้งที่สองที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ นี่ก็คือหน้าตาของยานพาหนะเมื่อที่เขาจัด Five Day Vehicle เมื่อปีที่แล้วครับผมก็มี Camper มี Lenai มี The Trailblazer มี Torilo เป็นรถ Limited นะ แล้วก็มี Concept นะ ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับผมที่นั้นทาง Jailbreak ได้เพิ่มเข้ามาผมในแต่ละสัปดาห์หนึ่งละ ห้า วันนะ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ แล้วก็เสาร์นะ แต่ว่าสำหรับบ้านไทยก็ผมก็น่าจะมาวันวันพุธนั่นแหละครับ แต่ว่าทำไมผมถึงสันนิษฐานอย่างนั้นนะผมว่าทำไมถึงเขาเขียนว่าเลขห้าผม เพราะว่าปีนี้ครับเขายังไม่ได้ทำกิจกรรม Five Day ไว้ อะไรนะ Five Day of Vehicle นะผมก็คือยังไม่มาเลยครับ แต่คาดไว้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะ มันอาจจะกลับมาอย่างแน่นอนครับผมในปี สองพันยี่สิบ เพราะว่า Jailbreak ครับผม ผมก็ยังสันนิษฐานได้ครับผมว่าเขาน่าจะทำทุกๆปีนั่นแหละครับผมไอ้เรื่องกิจกรรมที่นำรถเข้ามาในแต่ละคันถึง ห้า คันนะ แต่ส่วนอัปเดตอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะผมท่านมันนอกจากรถอะไรต่างๆผมเขาอาจจะมีปรับปรุงเรื่องแก้ไขอะไรต่างๆนั่นแหละบ้างนะ ก็เขาคงไม่ได้เพิ่มแค่ยานพาหนะมาแค่อย่างเดียวนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือ secret ที่ผมนั้นไปเจอมาผมเป็นเหมือน sneak peek ที่เขาปล่อยไว้ล่วงหน้านะผม แล้วก็ตัวเต็มก็น่าจะเอ่อมาในช่วงเดือนหน้านะ ก็รอติดตามในวันที่หนึ่งผมไม่แน่ใจเพราะว่าทาง Jailbreak เขาจะเริ่มอัปเดตแบบช่วงแบบเกือบกลางเดือนแล้วนะ อืม ก็อย่างนั้นแหละเขาก็มีเลื่อนนะผม เอ๊ะก็คลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมสำหรับนี้ก็ไปแล้วผมสวัสดีครับ บาย